อีกคลิปหนึ่งนะครับนะให้ดูนะครับวันนี้ เสื้อส้มแต่ว่าเป็น ITS นะครับวันนี้ไม่ได้มีเป็นเรื่องของการเมืองนะวันนี้เรามา ให้ทุกคนได้เห็นนะครับวันนี้มีสมาชิกมาร่วมยินดีกันเยอะมากเลย นะครับกับงานดุษฎีนิพนธ์ในระดับปริญญาเอกนะของ ท่านดร.สรวัตรนะครับวันนี้ต้องบอกว่าท่านเป็นด็อกเตอร์เต็มตัวแล้วระดับปริญญาเอกแล้วก็ใช้ระบบดีๆนะฮะ ที่ชื่อว่า ITS เนี่ยในการที่จะ ทำให้มอบเป็นของขวัญให้กับประชาชนแต่วันนี้นะครับท่านสร้างระบบ ITS ไว้ นะฮะในงาน เรียกว่าเป็นงานวิจัย เป็นบริษัทแรกเลยนะครับที่ร่วมเรียกว่าทำในระบบของการวิจัยในการ research และออกมาเป็นอะไรฮะเป็นระบบที่สามารถที่จะสร้าง ระบบของทุนมนุษย์สร้างทรัพยากรมนุษย์จากการดำรงชีวิตของผู้คนให้กลับมาคืนเป็นรายได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันสำคัญกับสมาชิกทุกคนมากวันนี้เราจึงมากันแบบคับคั่งมากเลยนะครับมาในวันนี้นะครับใครไม่มาไม่เป็นไรเย็นนี้เราไปร่วมฉลองกันที่ Millionaire Club อีกครั้งหนึ่งนะครับเย็นนี้มีงานเลี้ยงต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผู้นำนะครับที่เป็นสมาชิกทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะซึ่งบอกว่า ITS ในนี้นะครับท่านสร้างไว้ให้กับ สมาชิกและผู้คนทั่วโลกเลยนะครับที่สามารถที่จะใช้งานของท่านเรื่องของดุษฎีนิพนธ์ในระดับปริญญาเอกเนี่ยมอบให้กับพวกเรานะแต่วันนี้ท่านเป็นตัวแทนที่เข้าไปรับนะฮะปริญญาด้านในแค่นั้นเองนะครับวันนี้เราอยู่ที่ กองทัพอากาศนะครับกองทัพอากาศเป็นหอประชุมนะฮะมารับปริญญาประมาณ500ท่านนะครับเพราะนั้นวันนี้สมาชิกก็เลยมาร่วมยินดีกับทุกคนนะครับอยู่ที่นี่เลย นะครับเห็นไหมคนเยอะมากเลยนะครับวันนี้นะ เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราตัดคลิปสั้นๆเป็นตอนๆให้กับเพื่อนๆได้ดู